ได้บรรยายมาก็พอเข้าใจในโครงสร้างในการที่จะทำงานเผยแผ่ แต่ว่าในเนื้อหาที่ พูดเป็นรวมๆมันก็อยู่ในส่วนที่คณะครูบาอาจารย์ได้ปฏิบัติอยู่ แต่ในมุมมองของผมว่าจะให้ ได้อีกมุมหนึ่งก็คือในภาคปฏิบัติที่เคยทำมา มีอยู่หกประการหัวข้อที่เคยปฏิบัติมาแล้วก็พยายามที่จะเชื่อมสัมพันธ์ให้ศาสนาคือผลิตบุคลากร ให้ได้มากเอาไว้จะเป็นสามเณรภาคร้อนหรือว่าอุปสมบทอยู่ในนี้ก็มีหัวข้อที่มีโครงการที่จะ ผลิตหรือว่าอบรมสามเณรภาคร้อนอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติอะไรต่างๆอันนั้นคือการระดมบุคลากรเข้ามา ทีนี้ในเมื่อเข้ามาแล้ว ก็ต้องมีการผ่านการอบรมก่อน อบรมนี้มีทั้งสองรูปแบบทั้งด้านวิชาการแล้วก็ด้านภาคปฏิบัติความมั่นคงของบุคลากรที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีศรัทธาในพุทธศาสนาอันนี้เอาเฉพาะหัวข้อนะครับประเด็นที่สองคือปริยัติศาสนาก็คือการศึกษาเล่าเรียน เบื้องต้นคือขัดเกลา เรียกว่ากรองคนก่อน เรียกว่าการอบรมพอขั้นที่สองคือส่งเข้าสู่ภาคการศึกษาถ้าว่ามั่นคงอยากอยู่ในพุทธศาสนาอยากศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ส่งเข้ามาศึกษาทั้ง ด้านปริยัติ ด้านปฏิบัติไปคู่กันเลยเพราะว่าผลของปฏิบัติกับปริยัตินี่ถ้าว่าแยกกันความมั่นคงจะยังปริมาณหรือว่าคุณภาพลดลง ถ้าหากว่ามีฐานคือปฏิบัติเป็นสิ่งที่รองให้กำลังใจอยู่ได้ ปริยัติเป็นส่วนที่เสริมให้มีสติปัญญาความรอบรู้มันจะไปด้วยกันได้ดี อันที่สามก็คือปฏิบัติ นี้ให้ให้เข้าสู่ในภาคปฏิบัติแบบเข้มงวดมีผลทางการเป็นผู้นำในด้านเป็นพระวิปัสสนาจารย์อยู่ในนี้ก็มีโครงการอยู่ก็ถือว่าเข้าหลักการกันพอดีแต่ว่าจะยกให้เห็นว่าการเคลื่อนงานที่จะส่งผลต่อเนื่องกันนั้นมันจะมีอันดับที่สามคือภาคปฏิบัติ ครั้งแรกเราก็ บ่มไว้ก่อน พอภาคที่สองที่ท่านบอกว่าอบรมให้เป็นวิปัสสนาจารย์นั่นคือเข้าสู่ภาคปฏิบัติเพื่อนำไปสู่ความได้บรรลุผล อันที่สี่ก็คือปฏิเวทะคือผลของการปฏิบัตินั้นจะนำพาให้บุคคลผู้ได้ผ่านการนั้นปฏิบัตินั้นเป็นผู้นำในด้านปฏิบัติโดยแท้จริง หวังผลทางด้านจิตใจเลยนะครับคือปฏิเวทะทั้งได้สมาธิได้สมาบัติหรือว่ามรรคผลมรรคนิพพานตามที่ตั้งใจไว้อันนี้คุณภาพของคนแน่นอน คำว่าศักยภาพคุณภาพนี้มันเกิด ขึ้นทั้งด้านวิชาการส่วนหนึ่งแต่ทั้งด้านจิตใจนั้นฐานหลักสำคัญเลยครับ อย่างที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือมีฐานใจที่ผลจากการปฏิบัติมาก่อน จะทำงานเข้มแข็งอดทนได้สู้ทุกรูปแบบจะมีทั้งภายนอกภายในมาสู้ได้เพราะฐานใจมั่นคงอันนี้คือผลของปฏิเวทะ อันที่สามคือเข้าหลักตามที่มา สัมมนากันวันนี้ก็คือด้านเผยแผ่ เผยแผ่คืออันที่ห้านี่หลังจาก ได้มาบวชแล้วได้ศึกษาด้านปริยัติได้ปฏิบัติแล้วได้ผลของปฏิบัติแล้วทีนี้ทำงานแบบ ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร อันนี้หายาก คือการเผยแผ่ตัวนี้เป็นทั้งด้าน ปริยัติทั้งด้านปฏิบัติธรรมศึกษานักธรรมบาลีอะไรต่างๆสามัญอยู่นี้หมดเลย มันครบวงจรหมดเลยถ้าว่าทำสักอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าไม่ครบวงจร การที่จะทำให้พระศาสนามั่นคงก็เป็นสิ่งยากเหมือนกัน แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำยากว่าทำไงจะให้ครบวงจรให้ได้ อันนี้ก็ เอาหัวข้อไว้ก่อนนะภาคบ่ายจะนำเสนอแล้วก็เห็นภาพด้วย ส่วนข้อสุดท้ายอันที่หกคืออุปถัมภ์นี่ จากที่ผู้อำนวยการสำนักงานพุทธก็เกริ่นนำ ในทางพุทธศาสนาอุปถัมภ์มาหลายทางคือเริ่มต้นคือศรัทธา แต่ในส่วนสายงานทางราชการหน่วยงานต่างๆที่จะมาอุปถัมภ์นั้น ต้องอยู่ในหลักมีโครงการมีระเบียบมีระบบ มา มีหลักฐานเวลาทำงานเสร็จแล้วกลับไปก็มีหลักฐานอันนี้ทางฝ่ายคณะสงฆ์เราขาดคนทำงานให้พอสมควร ที่ผมทำงานมาโครงการธรรมสัญจรปีนี้ ไปบรรยายตามวัดนี้สามสิบสองแห่งไปบรรยายตามโรงเรียนสามสิบแปดแห่งเจ็ดสิบแห่งนี้ที่ทำอยู่นั้นคือ เอาฐานจากหลวงพ่อประชาทำไว้ไปบรรยายธรรมวันเข้าฉลากประดับดินผมมาขยายผลไปทุกวันพระ ไปบรรยายตามวัดต่างๆส่งทีมงานออกไป ทีมงานนี้เรา อบรมประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปหาประสบการณ์ภาคสนามอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้เข้มแข็งถ้าเฉพาะวิชาการภาคทฤษฎีนั้นมันไม่ อ่า มันไม่พร้อมสักทีต้องให้มีภาคสนามด้วย เฉพาะบุคลากรที่มาอบรมเป็นพระวิทยากรทั้งด้านปริยัติทั้งด้านปฏิบัติด้านเผยแผ่นี่อบรมไปแล้วถ้าไม่มีงานทำหรือว่าไม่ได้ทำงานมันเสื่อมเหมือนกันเรียกว่ามันไม่คมแต่ถ้ามีแล้วให้มีงานต่อเนื่องใช้ได้ตลอดเหมือนความรู้เรียนมาแล้วใช้ทุกวันมันจะคม ก็มีวิธีการก็คือให้มีงานให้ตลอด ไม่มีงานสร้างงานให้โดยเฉพาะฝ่ายอุปถัมภ์นี้บางทีอยากทำงานพระอยากทำงานบางทีพอเดินไปแล้วมันสะดุด อย่างโครงการนี้ส่งไปทุกอบตประเมินแล้วว่ามีห้า ประมาณสิบ แปดอบตจะได้รับผลอุปถัมภ์มาอบตเดียวที่เราคุ้นเคยใกล้ชิดแล้วก็คุยกันได้แต่นอกนั้นเขาไม่เห็นความสำคัญก็ต้องหมั่นเสนอหน่อย ทีนี้ต้องอาศัยทางฝ่ายบ้านเมือง เขาอาจจะมองว่ามันพระบ้านนอกกิ๊กก๊อกเสนอโครงการอะไรมาไม่ได้เห็นมีโครงการไม่มีเจ้านายสั่งคือเราคิดงานขึ้นมาเองทำงานเองผลมันก็มีพลังน้อยแต่ถ้าหากว่าเป็นโครงการระดับจังหวัดสำหรับระดับพุทธชาตินี่มันจะมาได้สวยมากอันนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่ดีใจนะที่ได้ มีโครงการมีโปรเจกต์มีวิสัยทัศน์มีกลยุทธ์อะไรต่างๆมันเกิดขึ้นมาทีนี้เราก็จะทำงานตามแผนที่ผ่านมาคุณภาพงานก็มีอยู่แต่ว่าแผนงานในการเก็บข้อมูลอะไรต่างๆมันไม่สามารถที่จะถ่ายทอดให้ผู้ที่จะมาศึกษาภายหลังได้ อันนี้ก็บอกว่า ในส่วนตรงนี้ เห็นโครงสร้างแล้วมัน เป็นผลอยู่ในกระดาษแต่ทำไงจะให้ไปสู่ภาคปฏิบัติที่ว่าคิดแล้วทำได้ ถ้าอันไหนที่คิดแล้วทำไม่ได้มันไม่ราบรื่นหรือว่าทำไม่ยาวก็ตัดออกคือโครงการนี้อยากให้เป็นโครงการระยะยาว คือบางทีเราอาจจะบอกว่างบประมาณมันมีแค่ปีเดียวปีต่อไปมันจบ ถ้าหากว่าเราวางแผนไว้แล้วคือทำไงให้มีงบประมาณมา support หรือว่าให้งานมันเคลื่อนได้ว่าโครงการให้ต่อเนื่องปีหนึ่งอย่าทำตลอดปีหรืออาจจะทำสักเดือนสองเดือน คืองานของคณะสงฆ์มันงานจรมันมากถ้างานประจำยืนไว้แต่ให้เป็นช่วงที่มีมีเวลาว่าง แต่ถ้าในดูการเข้าพรรษาเนี่ยพระเณรอยู่ประจำเนี่ยทีมงานนี่ไม่หนีไปไหนแล้วก็เอาทีมงานนั้น คือวัดพิษที่ทำอยู่ปัจจุบันอยู่ในรังฝึกฝน ให้เป็นนักเทศไว้ตั้งแต่มาบวชวันสองวันขึ้นแสดงธรรมผลัดเปลี่ยนฝึกฝึกหัดกัน พออยู่ในรังเสร็จแล้วฝึกพอสมควรแล้วคัดสรรบุคคลส่งออกภาคสนาม ทางนี้ได้บุคลากรเข้มแข็งแต่ถ้าเข้ามาอบรมในส่วนกลางภาคทฤษฎีแน่นอนมั่นคงแบบสวยหรูแต่กลับไปแล้วไม่มีภาคปฏิบัติผลบุคลากรซึ่งมีศักยภาพมันก็น้อยลง อันนี้จะขอฝากไว้ตัวนี้ภาคบ่ายค่อยคุยกันก็เป็นว่าได้หกหลักคือ ลิงคศาสนาสองปริยัติศาสนาสาม การศึกษา นำไปสู่ภาคปฏิบัติสุดอันที่สี่ก็คือปฏิเวทอันที่ห้าคือการเผยแผ่อันที่หกคืออุปถัมภ์วันนี้เราจะคุยในภาคเผยแผ่แล้วก็จะครบวงจรอะไรมันอยู่ในหกประการที่